สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ กงล้อแห่งโชคชะตาจะหมุนพาคุณไปพบกับใครในตอนนี้ เขาเป็นใคร ที่โชคชะตาหมุนพาคุณไปพบเจอกับเขาเขาเป็นใคร เรามาดูพลังงานตัวเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้เป็นใคร เขาเป็นใคร รอ การรอคอย คุณรอเขาอยู่ เขารอคุณ รอที่จะได้พบเจอ รอที่ เนี่ย เดินทางมาหา ติดต่อสื่อสารมาหา โทรมาหา นับเวลารอ แล้วคุณโชคชะตาหมุนพาคุณมาพบเจอกับเขาละ เป็นคนที่คุณรอเขาอยู่ เขารอคุณอยู่ หรือไม่เป็นคนที่รอคอยที่ เหมือนคนในฝัน คนที่หวังที่ปรารถนา คนที่คุณรออะ รอได้ดังที่คุณคิด คุณรอคอย แล้วถ้าคุณไม่มีใครรออะ ไม่มีเป็นคนใดคนหนึ่งที่รอ แต่เป็นรอในฝัน รอที่จินตนาการคิดหวังฝันรอคอยอะ คนที่ใช่อะ ที่รอ แล้วจะได้มาพบเจอกับเขา คนที่คุณรอเขาอยู่ คนไกล คนห่าง คนที่รอที่จะได้มา พบเจอกัน รอที่จะได้โทรหากัน นับเวลารอ แล้วโชคชะตาหมุนพาละ คุณได้พบเจอกับเขาแล้ว คนที่คุณรอเขาอยู่ รอคอย หรือคนดังที่คุณคิด คุณหวัง คุณปรารถนาไว้อะ รอได้ดังที่คุณคิด คุณหวัง คุณปรารถนา คุณต้องการ เพราะเป็นการรอคอย เขารอที่จะได้มาพบเจอคุณ คุณรอเขา นับเวลารอที่จะได้พบเจอละ จากกัน ไกลห่าง ดูเหมือนจะเป็นพลังงานคุณและเขานะ ตัวเขาเอง แม่หมอว่าจะดูพลังงานเขา เขาเป็นอย่างไรนะ ต้องเป็นพลังงานรวมว่าคุณ ทั้งคุณและเขา คุณก็รอเขาอยู่ เขารอคุณ คนที่คุณจากกันอย่างเข้าใจ ที่ไกลที่ห่างที่จาก <coughs> แม่หมอขออภัยเสียงหาย ก็เสียใจที่ไปจากกัน รอ จะได้มาพบเจอแล้ว มีกันในวันที่ลำบากเนี่ย คุณกับเขาเคยลำบาก เขาเคยช่วยเหลือคุณ คุณเคยช่วยเหลือเขา แล้วเขาว่าคุณเป็นกำลังใจให้เขา แม้จะไกลจะห่าง แม้เขาจะมีอุปสรรคปัญหา แต่เขาอะมีคุณเป็นกำลังใจ แล้วเขาว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่จะไม่ทิ้งเขา จะอยู่เคียงข้างเขา เวลาที่เขาลำบากก็มีคุณ เวลาที่คุณลำบาก เขาก็จะอยู่เคียงข้างคุณน่ะ คนได้ดังที่เขาคิด คุณคือคนที่เขาคิดเขาหวังเขาปรารถนาที่จะ ได้พบเจอ คุณก็เหมือนกันน่ะ ในความรู้สึกนึกคิดเขาจะไม่ทิ้งคุณ ดูแลคุณ ปกป้องคุ้มครองคุณได้ แล้วเขาว่าคุณน่ะ ก็เหมือนกันน่ะ พลังงานที่เหมือนกัน ถูกจองจำ ถูกกีดขวางขวางกั้น ถูกจองจำอะ เหมือนเขามาพบเจอคุณไม่ได้ คุณพบเจอกับเขาไม่ได้นะ มีสิ่งกีดขวาง ขวางกั้น แล้วแต่ละคนละท่านที่ถูกกีดขวาง อาจจะด้วยระยะทาง ด้วยไกลห่าง มีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบที่เขาถูก จองจำกีดขวางอะ ทั้งคุณและเขาจะได้พบเจอกันแล้วเนี่ย แล้วคนที่คุณปรารถนา คนที่คุณรอคอยเขา แรกพบสบหน้าเนี่ย จะได้พบเจอหน้าแล้ว ส่วนคนที่คุณรอเขาอยู่ รอนับเวลารอ หรือไม่ก็มองอีกด้านนะ ก็เป็นคนที่คุณฝัน คุณรอ คุณปรารถนา แล้วเป็นรักแรกพบ แล้วคุณจะได้พบเจอกับเขา ใบนี้พูดถึงได้ทั้งคนเก่า คนที่คุณรอ แล้วจะได้พบเจอ แต่คนที่ คุณยังไม่เจอเขา แต่เป็นคนที่คุณรอได้ดังที่คิดที่หวัง เฝ้ามอง เขาเฝ้ามองคุณอยู่ คนที่คุณเฝ้ามองเขาเนี่ย จะได้พบเจอกัน การเฝ้ามองนับเวลารอ คนไกลคนห่าง คุยกัน ทางโทรศัพท์ จะได้มาพบเจอ คิดถึง การคิดถึง คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ แต่ก็ไกลก็ห่างกัน แต่ก็เข้าใจที่ต้องไกลต้องห่างต้องจากกัน คิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาอยู่ในตอนนี้จะได้พบเจอ ปลูกสร้างต้นรัก สร้างครอบครัว พูดคุย วางแผนชีวิตไปด้วยกัน จะอยู่ด้วยกัน ไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะไกลจะห่าง พลัดพรากจากกันน่ะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขาทำอย่างไรกำลังได้รับผลอย่างนั้น ด้วยถูกจองจำ ตอนนี้ เขารู้สึกเหมือน สรุปเป็นอย่างไร แกล้ง ความรักที่เหมือนถูกแกล้ง ไม่สมหวัง เหมือนจะสมหวัง หรือคนที่ชอบแกล้งชอบอำคุณ พูดไม่ตรงกับใจ รักชอบก็พูดอีกแบบอีกอย่าง แต่เป็นคู่ของคุณนะ แต่ชอบแกล้งชอบอำ พูดไม่ตรงกับใจอ่ะ จะได้พบเจอกับเขา เขาจะได้มาพบเจอ มาพบกับคุณ กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนมา ได้พบเจอ รอคอยอยู่ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ตัวเขาเอง หรือเขาเองทำกับคนอื่นกำลังได้รับผลอย่างนั้นอยู่ แล้วมาพบเจอกับคุณ คิดถึงคุณ เพราะเขาถูกขวางกั้นน่ะ กีดขวาง ได้แต่คิดถึง ถึงแม้จะไม่ได้พบเจอ รอที่จะได้พบเจอ ใต้สำรับว่าอย่างไร อยู่ในใจ ความสุขอยู่ในใจ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไร จะทำอย่างไร คู่เสีย คนที่ไม่สมหวัง คุณกับเขาไม่สมหวัง เขาจะมาพบคุณ คนที่มีอะไรที่คล้ายๆคุณน่ะ ดื้อรั้น เชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกัน จากไม่รักกันไม่ได้ มีแต่อุปสรรคปัญหา จะได้มาพบเจอ ได้มาปลอบใจคุณ มาดูแลคุณ การปลอบใจ ความเข้าใจ คนที่คุณไม่เข้าใจกันนะ เขาจะทำอย่างไร คนในฝัน คนไกล คนห่าง เขาส่องมองอ่ะ อันนี้ก็ติดตามชีวิตคุณ คุณติดตามชีวิตเขา คิดถึง คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ เขาว่าคุณน่ารักจัง น่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ น่ารักสำหรับเขามากๆ ทานข้าวหรือยัง เขาเป็นห่วงคุณ คอยเฝ้ามองคุณ คุณคือคนในฝัน จะมาดูแล มาปลอบใจ ต้องการให้คุณปลอบใจเขา ดูแลเขา หรือเขาเองนะ อยู่ในความผิดหวังความเสียใจนะ เนี่ย ในชีวิตเขาอะ ผิดหวังเสียใจ แล้วให้คุณมาปลอบใจเขา เขาปลอบใจคุณ หรือพลังงานสลับกัน แต่เขาจะเข้ามาได้พบเจอกับเขาเนี่ย ได้มาพบกันกับคุณเนี่ย แต่เป็นพลังงานรักที่ดีอะ เพราะรอคอยคิดถึง ปลูกสร้างต้นรักครอบครัวกับคุณ มีกันในวันที่ลำบาก เคยลำบากมาด้วยกันที่ผ่านมา แล้วต่อไปก็จะดูแลเข้าใจกัน แล้วคนที่คุณกับเขาเนี่ยเพิ่งพบเพิ่งรู้จัก แล้วคนดังที่คุณหวังคุณคิดคุณฝันไว้เนี่ย แล้วเขาก็จะเหมือนเนี่ยไม่ทิ้งกันน่ะ คุณจะไม่ทิ้งเขา จะดูแลช่วยเหลือกัน เพราะเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก เพราะทำอย่างไรได้อย่างนั้น ถ้าคนที่เขาไม่เคยทำร้ายคุณ เขาก็เคยเสียใจผิดหวัง แล้วก็ได้มาพบกับคุณ คุณจะไม่ทิ้งเขาดูแลเขา เข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณ ใต้สำรับ ล้อเลียนอ่ะเขาคนที่ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบ จะได้มาพบเจอกับคุณแล้ว แล้วเรามาดูว่า แล้วพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่จะบอกอะไรคุณ โชคกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยกงล้อจะหมุนพา คุณไปพบกับเขา คนที่คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ คนที่การรอคอยหรือจากกันแบบก็เข้าใจส่องมองอยู่ ไพ่จะบอกคุณว่าอย่างไร พระนางสุรัตวดี คุณดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์ ชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วว่าจะทำให้ดีที่สุด นะแล้วคุณจะสมหวังดังที่คุณคิดได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนา เพราะใบนี้พูดถึงความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จสมหวัง ในทุกๆด้านในชีวิต ทำตามความคิด ความเฉลียวฉลาด ความอดทน โชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสุขเกิดขึ้นกับคุณ แต่ว่าคุณเป็นผู้หญิงก็พบเจอคู่ที่ดีนะ ได้ดังที่คุณคิดมาดูแลคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเขาก็จะเป็นผู้หญิงที่มาส่งเสริมสนับสนุน ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า คุณอะตัวคุณเองส่งเสริมคู่ ให้คู่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า พลังงานที่ดี พลังงานของคุณไพ่อยากบอกคุณว่าคุณจะสมหวัง มีความสุข สมหวัง เพราะใบนี้พูดถึงความอุดมสมบูรณ์ ความสุนทรี ความสุข เพราะคุณปรารถนาได้ดังที่คุณคิด เพราะชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะทำได้ โดยเฉพาะหน้าที่การงานไม่ว่าการเงินความรัก ความรักต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนในการใช้ชีวิตคู่ คู่รักคนรักต้องสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน เป็นคู่ที่ดีต่อกัน ส่งเสริมสนับสนุนกัน เทพเสาร์ ใช้เวลามาก่อนแล้ว คุณรู้จักกับเขา เพราะใบนี้พูดถึงกว่า จะสมหวังต้องมีอุปสรรคขวากหนามที่ต้องเผชิญ การรอคอย พระทักษะ เนี่ยจะได้พบเจอแล้วจากไม่เข้าใจกัน แต่ความรักคุณกว่าจะสมหวังกว่าจะเข้าใจ ในที่สุดก็จะได้พบเจอเพราะวันนี้เป็นคู่ สรุปบรรลุเป้าหมายได้ดังที่คิด ก็อยู่ที่คุณด้วยนะ เพราะพระรามแผงสอนน่ะ เป้าหมาย คุณมีเป้าหมายในชีวิตหรือคนที่คุณคิดคุณรอคอยคุณปรารถนา อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ เวลาที่เหมาะสม ไพ่บอกว่า หรือเขาอ่ะ เป็นพลังงานที่ โชคชะตากงล้อแห่งโชคชะตาหมุนพาคุณได้พบเจอ แต่รักที่ดีมาให้คุณเป็นคู่ของคุณดูแลห่วงใยเอาใจใส่เกิดขึ้นแต่ณตอนนี้แล้วที่ผ่านมาดูเหมือน คุณอ่ะ จะไม่สมหวังไม่สามารถลงเอยกับคนรักได้ง่ายดายนักมีอุปสรรคปัญหา ความเศร้าต้องเผชิญเรื่องราวมากมายต้องใช้ความสุขุมรอบคอบค่อยคิดค่อยแก้ไขทุกคนที่คุณกับเขานะ มีการทะเลาะเบาะแว้งง้องอนกันอยู่ตลอดเวลาที่ใช้เวลามาแล้วที่สุดก็มาพบเจอแล้วก็จะสมหวัง หรือคุณอะ ถ้าคุณมาพบเจอกันอะมันต้องใช้เวลาก็อยู่ที่คุณคิดคุณตัดสินใจ คุณเลือก แล้วคุณสามารถทำตามความคิดได้ดังที่คุณคิดเป้าหมายในชีวิตที่คุณตัดสินใจอะแล้วคุณรอคอยเพราะขับเคลื่อนหาเป้าหมายให้แน่ใจให้มั่นใจ ไม่ให้คุณเลือกคุณตัดสินใจ ที่คุณเลือก ในที่สุดก็จะสมหวังเพราะเป็นคู่น่ะพบเจอคู่แล้วคุณกับเขาได้มาพบเจอแต่ก็ต้องใช้เวลาก่อน คู่ที่ดี เพราะใบนี้เป็นคู่ที่ดีดูแลส่งเสริมสนับสนุน คุณเข้าใจเขาเขาเข้าใจคุณ และเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนเคยช่วยเหลือกันในหน้าที่การงานเคยทำงานด้วยกันเคยรู้จักกัน แล้วกลับมาหรือคุณกับเขาอ่ะเป็นรักที่เข้าใจกันอ่ะ กามเทพอ่ะ ในที่สุดก็สมหวังเริ่มต้นชีวิตใหม่ กามเทพเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่สดใสสวยงามคนในฝันห้วงแห่งความฝันความหวังความปรารถนา ที่จะใช้ชีวิตคู่ให้อยู่ด้วยกัน เพราะอยู่ที่คุณตัดสินใจ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข6หมายเลข7หมายเลข8หมายเลข4หมายเลข1หมายเลข26หรือไม่ก็เกิดราศีธนูหรือเกิดเดือนธันวาคมหรือไม่ก็เกิดราศีมีนหรือเกิดเดือนมีนาคมหรือไม่ก็เกิดปีมะแมหรือไม่ก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ คุณจะได้พบ คู่ของคุณคนที่คุณรักเขาเขารักคุณเนี่ย การดูแลเอาใจใส่ความสุขความเข้าใจห่วงใยซึ่งกันและกันและเขาจะเข้ามาดูแลคุณ หรือจากคนที่ไม่เข้าใจกัน หรือคนที่น่ะ คู่ที่มีฐานะด้วยนะเพราะวันนี้พูดถึงมีฐานะทัศนคติวิถีชีวิตที่ดีมาดูแลคุณได้หรือคนที่คุณปรารถนาอ้อนวอนร้องขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือให้สมหวังที่ออกจากปัญหาไม่ได้นะออกจากปัญหาแต่แล้วแต่ละคนละท่านที่พบเจอแต่ ไม่ว่าพลังงานใดน่ะเพราะคุณจะสมหวังอ่ะพระนางสุรัตวดีอ่ะ ไพ่บอกคุณว่าสำเร็จสมหวัง แต่ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจคุณเลือกว่าคู่ที่ดี มีความสุข ความห่วงใยความเข้าใจแล้วก็มีกามเทพด้วย แล้วคุณจะตกหลุมรักอ่ะห้วงแห่งความรัก คนในฝันคนหวังไว้ แล้วเรามาดูพลังงานของเขา คนที่คุณได้พบกับเขา พลังงานตัวเขาเป็นอย่างไร เรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ ท้าวทัตตรส คาดไม่ถึงชีวิตเขาประสบผลสำเร็จแบบคาดไม่ถึง พบเจอกับคุณแบบคาดไม่ถึง เขาจะเข้ามาแบบคุณคาดไม่ถึง เพราะใบนี้แบบ เรื่องราวดีๆมาให้คุณ แล้วความแบบคาดไม่ถึงใบนี้ล่วงมาเอง พญาราชสีห์ ความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา และเขาเป็นคนที่เลือกความรัก เลือกคบคนรัก ต้องเหมือนแบบพิถีพิถันอะเพื่อตอกย้ำความมั่นใจมั่นคงในอนาคต พญาครุฑกับนางกากี ดูเขาเหนื่อยกับความรักนะ เนี่ยอยู่ในความเหนื่อยล้าต้องการมีคนมาดูแลช่วยเหลือ รักที่ซับซ้อนปัญหาซับซ้อน รักที่ต้องเหมือนที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ความทุกข์ทำให้เขาเข้าใจในความรัก ต้องการมาดูแล คนดูแล ดูตัวเขาเองความรัก เขาเป็นอย่างไรอีก แสงสว่าง ความสำเร็จสมหวัง คุณเป็นคนดั่งที่เขาคิดเขารอคอย เพราะนี่ก็เป็นคู่ เนี่ยในที่สุดก็สมหวังพบแสงสว่างดวงอาทิตย์อะแสงสว่างความสุขความสำเร็จสมหวังดั่งที่เขาคิดเขาต้องการเขาปรารถนา คนที่คุณคิดหรือเขา อดีตของเขาอะมาเรียนรู้มาพัฒนาปรับปรุงตัวเขาเองเนี่ย แล้วความสำเร็จสมหวังรออยู่ดังที่คิด คนที่คุณรอคอยแล้วเขาจะมายอมรับ สนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ อดทนอ่อนผ่อนตามกับคุณ เพราะพลังงานเนี้ยสลับกันได้หรือคุณเองอะเป็นคนที่ยอมรับสนับสนุนในสิ่งที่เขาทำเขาเป็นแล้วสลับกันแต่ก็เป็นคู่กัน สรุป พระศิวะ ดูพลังเขามีพลังอำนาจอยู่ในตัวเองนะ ความเก่งความแกร่ง ความอดทนดูชีวิตเขามีมุมหักเหอยู่ตลอดเวลาในชีวิตในความรัก ในชีวิตเขาแต่ด้วยความอดทนความเนี่ยเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ได้มาพบกับคุณ แบบคาดไม่ถึง คุณคาดไม่ถึง เขาก็คาดไม่ถึง แล้วเขาชีวิตเขาดู ถ้ามองดูตัวเขาแล้วจะสำเร็จสมหวังแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้นในชีวิตเขาพบกับเรื่องดีๆ รักที่สดใสสวยงามแสงสว่าง ด้วยตัวเขาเองไม่ยอมแพ้ แต่อุปสรรคปัญหา เลือกความรักดูแบบพิถีพิถันเป็นคนที่ช่างเลือก ชอบเลือก เลือก กว่าจะสมหวัง มาพบกับคุณ หรือคนที่คุณกับเขาเคยรู้จักกันน่ะ แต่เขาเป็นคนที่เลือก มาพบตอนนี้เขาจะยอมคุณ ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ อดทนอ่อนผ่อนตามกับคุณ เพิ่มอีกใบ พระศิวะ เป็นอย่างไร ความสุข เนี่ย ในที่สุด พระแม่โพสพ จนคนอื่นอิจฉาคุณและคนอื่นอิจฉาเขา คุณจะนำรักที่ดีให้เขา ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความสุขกายสบายใจ สมหวังสมปรารถนา ความรักที่ดีมาให้คุณ แล้วคุณก็มอบรักที่ดีให้เขา เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข 24 หมายเลข 13 หมายเลข 1 หมายเลข 23 หมายเลข 9 หมายเลข 16 หรือไม่ก็เกิดราศีสิงห์ หรือเกิดเดือนสิงหาคม หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ อันนี้ดูพลังงานตัวเขาเอง ความรักเขาตอนเนี้ย แสงสว่าง ความสุข ความสำเร็จสมหวัง แล้วเรามาดูว่า จักรวาลจะบอกคุณว่าอย่างไร เพราะโชคชะตาหมุนพาคุณไปพบเจอ กับใครอะ คนที่คุณรัก หรือคนที่คุณตัดสินใจ คนที่คุณคิดวางแผนชีวิตไว้นะ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ จักรวาลบอกว่าชัดๆหนึ่งใบ ความแข็งแกร่ง ความเข้มแข็ง ภายในจิตใจคุณ หัวใจคุณ ที่ไร้ขอบเขต ปลดปล่อยออกมา ดูอยู่ที่พลังอำนาจของคุณด้วยนะ เนี่ย พญาราชสีห์มุ่งมั่น ได้คุณเลือกคุณตัดสินใจ ได้มาพบไปพบเจอ ได้คุณพบเจอ คนที่คุณต้องการ คนที่คุณปรารถนาเนี่ย พลังอำนาจของคุณอะ เหมือนพญาราชสีห์แข็งแกร่งเก่ง มุ่งมั่น สมหวังดังที่คิด พบเจอได้ดังที่คิด ที่คุณรอคอย ที่คุณปรารถนา ใต้สำรับบอกว่าการผจญภัย การผจญภัยคือเส้นทางสู่โลกใหม่ ชีวิตใหม่ นั่นกว่าจะสมหวัง กว่าจะเข้าใจ ต้องมีอุปสรรคขวางหนามมาก่อน แล้วได้มาพบเจอ ทุกคุณพบเจอกับเขาต้องมีการผจญภัยนะ อุปสรรคขวางหนาม แต่ในที่สุดเหมือนก็ได้พบชีวิตใหม่ โลกใหม่ โอกาสใหม่ๆที่ดี เนี่ย ใบต่อมาก็เกิดใหม่ ทุกจุดสิ้นสุดคือการเริ่มต้น จบอุปสรรคปัญหาเริ่มต้นชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ชีวิตที่ดี สวยงามรอคุณอยู่ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ